lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับคอนเทนต์เปิดกาชากันดีกว่านะครับ โดย lakoi จะลองเปิด Aventurine ในตู้ล่าสุดของ Honkai Star Rail นั่นเองนะ ตอนแรกเนี่ยลังเลมากนะตัวนี้ว่าจะไม่เปิดแล้ว แต่ว่าคิดไปคิดมาลองดูก็ได้นะครับ ว่าจะออกมาหรือเปล่านะ เราก็อย่างที่ใครที่ดูช่องมานานแล้วจะรู้ว่าผมเป็นสายที่ตัวไหนที่ไม่ได้อยากได้จริงๆเนี่ยเราก็จะไม่เปิดแต่ว่าอย่างตัวนี้เนี่ยก็ครึ่งๆกลางๆ เพราะฉะนั้นเราจะมาให้โชคชะตาตัดสินกันนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยเราจะรีวิว Aventurine คร่าวๆในมุมมองของเรานะ ไปลองเล่นกันนิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดกาชาหนึ่งทองมาดูกันว่าจะหลุด rate หรือดวงสมพงษ์ได้มาใช้งานนั่นเองนะ โอเค เพราะฉะนั้นก่อนอื่นน่ะก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้ฝากกด subscribe ช่อง lakoi Play เอาไว้นะครับ และไปพบกับผู้สนับสนุนใจดีของเรากันสักครู่เดียวนะครับ Golden Term Game เติมเกม Genshin Impact ถูกคุ้มยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและใน LINE เติม Genshin Impact บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่เลข ไอ ดี Genshin Server และชื่อตัวละครตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกม ต้อง Golden เติมเกม และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะ โอเค ต้องบอกก่อนเลยว่าสำหรับใครที่เพิ่งมาดูช่องเราเนี่ย ผมเป็นสาย budget มากๆในการเล่น Honkai Star Rail นะคือผมเติมน้อยมากนะ อย่างหลังๆเนี่ยเติมพรพระจันทร์นะ แล้วก็เติมไอตัว Battle Pass อะบางเดือนเท่านั้นเอง หลังๆเนี่ยพอเราเติมไอเนี่ยปกติช่วงแรกๆเนี่ยต้องบอกว่าผมก็เติมเกือบทุกเดือนนะ พอหลังๆเนี่ยวัตถุดิบเนี่ยเวลาเราเติมบ่อยๆมันก็เริ่มเยอะ เริ่มเยอะ เริ่มล้นอย่างเงี้ย บางเดือนก็เลยไม่ได้เติมอย่างเช่น patch เนี่ยผมไม่ได้เติมนะ แล้วก็ไม่ได้มีแผนจะเติมด้วยนะ เพราะว่าวัตถุดิบพวกเงินพวกสมุดเวลอะไรต่างๆเนี่ยก็เหลือเยอะแล้ว แล้วก็เดี๋ยว patch หน้าเนี่ยก็ค่อยเติม ผมคิดว่าประมาณ patch เว้น patch ก็น่าจะได้สำหรับ Battle Pass เพราะฉะนั้นเป็นเป็นคนที่เติมน้อยมาก แล้วเวลาทำคอนเทนต์เปิดกาชาเนี่ยผมจะทำคอนเทนต์เปิดเฉพาะตัวที่อยากได้จริงๆเท่านั้น เช่นอาร์คารอนเป็นต้นที่เราเปิด Light Cone ด้วยนะ แต่อย่าง Aventurine เนี่ยตอนแรกก็ว่าจะข้ามแล้ว อย่างเช่นจริงๆผมก็ข้ามมาหลายตัวนะใช่ไหมแต่ทีเนี้ยด้วยความที่เห็นเห็น feedback นะ เห็นคนที่ใช้แล้วเนี่ยก็ผมก็เก็บข้อมูลมา เฮ้ยตัวมันตัวมันใช้ได้แล้วประกอบกับเนื้อเรื่องพี่แกเท่มากด้วยนะ ก็เลยว่าจะลองดูสักหนึ่งหนึ่งทองนั่นเองนะ เพราะว่าตัวโล่แนวนี้เนี่ยที่มันดูมันดูเก่งกว่าตัวฮิวที่เรามีอยู่นะปัจจุบันเนี่ยคือตอนนี้ผมมีฟู่ฉวนกับหลัวชาหลักๆสองตัวใช่ไหมตัวโล่เพียวๆเนี่ยแบบโล่หนาๆเนี่ยมีแค่เจอผ่าตัวเดียวซึ่งเอาจริงเทียบกันไม่ได้เลยคือ Aventurine เนี่ยเก่งกว่าเยอะเพราะเป็นตัว limited นะ ถ้าใครที่ได้ทั้งสองตัวก็จะน่าจะรู้ เท่าที่ข้อมูลที่ผมเก็บมาเนี่ยคือ Aventurine ดีกว่าเยอะในเรื่องการแบบโล่เพียวๆอย่างเงี้ยเนาะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นตัวที่ ไอ ดี ผมยังไม่มีก็ได้นะถึงแม้เราจะมีตัวแบบเขาเรียกอะไรตัวตัวชูทีมอะตัวฮิลทีมสองตัวแล้วก็ตาม แต่บางคอนเทนต์เนี่ยฟูฉวนก็เอาไม่อยู่นะมอนหมู่แรงๆมานี่เอาไม่อยู่นะ แล้วเวลาเจอมอนแรงๆหน่อยหลัวชาเนี่ยก็บางทีเอาไม่อยู่เช่นกัน <laughs> ถึงผมจะชอบหลัวชามากกว่าฟูฉวนนะในในคอนเทนต์ส่วนใหญ่นะ เพราะฉะนั้นอ่ะก็เป็นเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนะที่วันนี้เลือกจะเปิดเออหนึ่งทองนะถ้าเกิดหลุด rate เราจะเก็บการันตีไว้ตู้หน้าเลย แต่ถ้าไม่หลุดเราก็จะได้มาแล้วก็ค่อยฟาร์มของปั้นทีหลัง ตัวไหนที่ตั้งใจจะเปิดผมจะฟาร์มของเรียบร้อยแล้วนะ อย่างอาคารอนเนี่ยถ้าใครจำคลิปที่แล้วได้ ได้มาปุ๊บเต็มเลยนะอัดเต็มเลย แต่ว่าอเวนเจอรีนนี่ยังยังไม่ได้มีของอะไรเลยเพราะนั้นต้องไปฟาร์มก่อน ทีนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปเล่น demo กันให้ดูกันสั้นๆก่อนนะครับผมลุย จริงๆเนี่ยอเวนเจอรีนเป็นตัวที่ออกแบบมา simple สุดๆเลยนะ คือ skill ง่ายมากๆนะไออย่างเทคนิคเนี่ยง่ายมากแค่บวก defense เอง แต่ว่ามันบวกตามสล็อตที่ขึ้นอย่างเงี้ยเมื่อกี้
運試しといこう。
เมื่อกี้เหมือนจะตรงสล็อตสามอันก็ได้ defense เยอะที่สุดนะฮะ แล้วเราสามารถกดรัวได้ด้วยนะเนี่ยกดรัวได้เมื่อกี้ก็ได้สามอันได้สามอันเนาะ
入り入りたい。
ได้สามอันตลอดเลยผมเข้าใจว่าน่าจะได้แล้วก็เลยได้ต่อเลย ก็ประมาณนี้เข้าไปในการต่อสู้ปุ๊บก็บวก defense ให้ และความเจ๋งของมันจรินคือเป็นตัวโล่ที่แทบไม่กินแต้ม skill เลยเพราะโล่เนี่ยมันมันมีแบบ auto เลย ทีนี้ถ้าเราอยากได้โล่เพิ่มค่อยกด skill นั่นเองนะเข้ามาถึงเนี่ยมีโล่ให้เลยแบบนี้นะ ซึ่งแน่นอนโล่ก็หนาตาม defense แล้วก็ปั้นไม่อยากปั้นตาม defense แล้วเวลาเพื่อนโดนตีเนี่ยจะได้ stack มาพอ stack ครบเจ็ดปุ๊บก็ปล่อยตัว follow up อันนี้ แล้วเวลาปล่อยเมื่อกี้ ได้รีโล่ด้วย เนี่ยครบอีกแล้วเพราะอะไรมอนมันตีทีเดียวโดนหลายตัว เพราะฉะนั้นอเวนเจอรีเนี่ยมันจะเก่งมากกับกับมอนประเภทนี้แหละที่เราเจออยู่นี่แหละ ที่ให้มาดู test เพราะอะไรเพราะว่าไอ้ทางเกมมันก็ใส่มาขายของอ่ะเนี่ยมันติด follow up รัวๆเลยเพราะมอนมันตีเราทีเดียวโดนหลายตัวไง
面倒なことに。
ไม่หยุดเลยนะสังเกตโล่ refresh ตลอด
まだ優勢ではありません。
โล่เพล่าเนี่ยไม่หมดเลยนะเพราะติดไอ้เมื่อกี้การโจมตีพิเศษเมื่อกี้ก็โล่ขึ้น ติดปุ๊บโล่ขึ้น นับนับยังไงก็เพื่อนโดนตีหนึ่งทีน่ะก็นับเป็นหนึ่งแต่เมื่อกี้มอนมาตีหนึ่งทีโดนสามตัว นับเป็นสามนะ ก็เลยกลายเป็นว่าโอ้โหแบบโล่มาแบบไม่หยุด
決断の時です。
แล้วเวลาเรากด
おや？
burst
サイは投げられ。
อันนี้ เป็น damage เดี่ยว debuff เป้านี้ให้โดน crit damage แรงขึ้น และมีสุ่มได้ stack ตรงเนี้ยเพิ่มด้วยนะ
すべてを失う
รู้สึกจะหนึ่งถึงเจ็ด stack มั้งตอนนี้มีสามมาดูกันว่าเท่าไหร่นี่ได้เจ็ดเป็นสิบเลย
はたまた手に入れるか。買いだ。
ก็เลยติดอีกทีนึง ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้กด burst ก็ได้ stack โล่เพิ่มด้วย ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ไอเพล่าเลือดโล่มันขึ้นเนี่ยตัวนี้กลายเป็นโล่เกือบเต็มหลอดแล้วนะ
敵データ収集捕獲マーク機構、
ก็นี่แหละคือคอนเซปต์ของมันจะดีง่ายมากเพราะฉะนั้นสังเกตว่าไม่ต้องใช้แต้ม
愉快な反撃の時間です。
skill เลยนะ ซึ่งอันนี้คือจุดเด่นสุดๆนะ เนี่ยเราตีธรรมดาไปเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวมี damage เพิ่มจาก follow up เอง ประมาณนี้
君らはこの地生と死。
ก็ ก็ทั้งหมดนี้แหละก็คือคอนเซปต์ของ
君らに選ぶ余地はない。
อเวนเจอรีนั่นเองนะ โอเค ทีนี้เรามาเคลียร์อันนี้กัน
こちら側が優勢です。
อ่าปึ๊บปึ๊บอันนี้คือไม่เอาตัว
おや？
damage มาให้เลยนะมีเพล่ากับเวลนะฮะ
遊んであげるよ。
อ่าเวนเจอรีนก็ตีธรรมดาไป
任せろ。
อ่าเวลกด skill หน่อย
支援開始いたします。
อ่ะพลังงานมาแล้ว
君らはこの生と死。
ก็แทบตายหมดแล้วนะ
君らに選ぶ余地はない。
พูดถึงพี่เวลนี่แบบไม่เด่นเลยนะหลังๆนะ
おや？
ベッド
<laughs> เป็นตัวที่ผมใช้น้อยสุดแล้วมั้งหลังๆอ่ะ
好きに使ってくれ。
กดผิดไปกดเปิดโล่ อ่ะไม่เป็นไรได้โล่เพิ่มนะ โอเค ก็ประมาณนี้เป็นการอธิบายสั้นกระชับรวดเร็วนะ ของตัวนี้นะ อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการพูดพร่ำทำเพลงเยอะ มาเปิดเลยดีกว่านะ เอ้ยคลิปไม่ต้องยาวมากหรอก เดี๋ยวปรากฏว่าได้มา roll แรกปรากฏคลิปจบไปเลย ทีนี้ให้ดูก่อนนะ ผมเก็บเพชรมาเยอะมากนะ หลังจากที่เปิดอาคารอนไปก็ยังไม่ได้ใช้อะไรนะ แล้วแพทเนี่ยมันแจกเยอะด้วย ก็เลยมีอันนี้ยี่สิบห้าใบนะฮะ แล้วก็เพชรมีอยู่ สามหมื่นนะครับผม แล้วก็ตัวของประวัติตู้เนี่ยก็เพิ่งได้อาคารอนมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอีกรอบหนึ่งนะ ถ้าเกิดผมได้มาเนี่ยก็ก็ดีนะได้มาก็เดี๋ยวก็จะปั้นมาใช้ ถ้าเกิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าจริงๆ ไอ ดี ผมก็เคลียร์ทุกอย่างดาวเต็มหมดแล้วนะ ถึงแม้จะหืดจับนิดหน่อยก็ตามนะ โอเค มาเริ่มเลยดีกว่า สิบแรกไป ไอ้ยะ ต้องเอาสักหน่อยไหนมาเลยไหมโอ้ยังไม่มานะสิบแรก แม่ นึกถึงคลิปเปิดกาชาคลิปแรกของซาเร็วนะมันเหมือนมันรู้ว่าเราเพิ่งเล่นใหม่อ่ะแม่มันให้หลุดมาซะไวเลย อ่ามาดูกันว่าสิบแรกจะได้อะไรนะฮะ จริงก็มีอะไรคนสี่ดาวบางชิ้นดีๆอยู่นะป๊าบโอ้ยได้ซอสเพลย์อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เฉยๆนะฮะ อ่าสามดาวสามดาวอย่าบอกนะไม่มีตัวละครมาเลย โอ้โหสิบแรกอย่างเกลือไปต่อสิบที่สองไป คือนี่ให้คะแนนเพิ่มเพราะความเท่ในเนื้อเรื่องด้วยนะทุกคนคือถ้าผมยังไม่ได้เล่น quest ในเรื่องเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจว่าผมไม่เปิดผมข้ามแน่ๆ แต่แน่ยอมเลยนานๆจะเปิดตัวผู้ชาย อ่ะอันนี้ไม่มาคิดโอ้ยได้ลิงก์มานะอันนี้ลิงก์ก็ดีเพราะรู้สึกผมจะมี อี สอง มั้ง อันนี้จะเป็น อี สาม แล้ว ถึงถึงจะไม่ได้ปั้นก็ตามจริงสี่ดาวหน้าเนี้ยไม่ได้ปั้นเลยเป็นอีกเหตุผลที่ไม่ค่อยอยากเปิดเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเปิดทองเดียวพอ อ่ะยี่สิบแล้ว สามสิบมาเลยไหมมาเลยไหมโอ้โหยังไม่มา โอเคเออได้เลยคนลูก้ามาดีๆอันนี้ผมขัดเพิ่มได้นะอันนี้ใช้นะอันนี้ได้ใช้นะ อ่ะไปสี่สิบ อ่าเพชรเราเยอะไปสี่สิบมาไหมมาไหมเอ้ยเอ้ยใช่ป่าวะเมื่อกี้ไม่สายลุงป่ะ เมื่อกี้ไม่สายลุงป่ะเดี๋ยวน่าจะไม่น่าใช่เมื่อกี้สายลุงมันน่าจะชัดกว่านั้นนะถ้าเป็นทองนะ โอ้เป็นม่วงอยู่ ยังไม่มานะได้ลิงก์มาเพิ่มโอเคลิงก์ผม อี สี่ แล้ว อ่าสี่สิบแล้วไปต่อห้าสิบครับผม ห้าสิบมาเถอะมาเร็วหน่อยโอ้โหลึกอีกแล้ว หลังๆนี้ลึกทุกรอบมีไลท์โคซัมโปมาเพิ่มนะฮะมีลิงก์ใหม่และลิงก์ อี ห้า แล้ว อ่ะมาลิงก์ใหม่ตัวนึงมาให้ลิงก์ อี หก ไปเลย อ่าตัวนี้หกสิบนะฮะ ยังไม่มานะโอ้พี่อวินเจรีเล่นตัว หกสิบแล้วอุ้ยได้เซอร์วอลสองตัวแต่ว่า อี หก แล้วนะโอ้โหลึกลึกแล้วว่าหกสิบแล้วอ่ะนี่ถ้าหลุดเลทนี่เศร้านะเนี่ยเสียเพชรไปเยอะเลยต้องเก็บการันตีไว้เปิดตัวอวยจริงๆแล้วเนี่ย หกสิบแล้วยังไม่มานะเจ็ดสิบแล้วนะฮะ ลิงก์มาไหมลิงก์โอ้ลิงก์ก็ไม่มาอีก ต้องเปิดทีละอันละ อ่ะทุกคนเราเจ็ดสิบแล้วนะครับผม เจ็ดสิบเอ็ดไป เจ็ดสิบเอ็ดยังไม่มานะไลโคนสามดาวนะ เจ็ดสิบสองไป ดีนะแผ่นนี้มันแจกเยอะ เอาเลยมีเหลือเก็บหน่อยมียังมีพอมีเงินเก็บอยู่เหลือหลักหมื่นชื่นใจอยู่ ตัวอวยตัวหน้าจะได้เปิดอาวุธได้ไม่ใช่อะไร เอ่อเจ็ดสิบสามยังไม่มานะฮะ ถ้าเกิดได้มันเนี่ยเดี๋ยวผมหาไลโคนสี่ดาวให้ ให้พี่อเวนนะฮะ เอ่อยังไม่มานะฮะสี่ละอ่ะไปอันนี้ห้าแล้วนะเจ็ดสิบห้าแล้วเข้าสู่ช่วงที่มันควรมาแล้ว ก็ยังไม่มานะฮะเฮ้ยนี่เราเปิดไปเจ็ดสิบห้าแล้ววะเนี่ยทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหกไปเอามาแล้วเอ้ย ไม่เหรอ โอ้ยเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดเจ็ดเลขสวยพี่เอาเวนเอาเวนเจ็ดเจ็ดอุ้ยมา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 แล้ว มาแล้ว เอ้ย ลุ้นมากโอ้ my god โอ้ย ป๊าบดวงสมพงษ์ไหมดวงสมพงษ์ไหมปึ๊บโลไม่ใช่โลโอ้ย โอ้ย โอ้ยดวงเราไม่สมพงษ์กันวันเดือนปีเกิดไม่สมพงษ์กันโหน่าเสียดายพี่อเวน จบเลย <laughs> เป็นอันจบคอนเทนต์โอ้ โบเนียแล้วแบบโบเนียนี่ผมรู้สึกจะมี อี หนึ่ง ด้วยนะเนี่ย อี สอง ด้วยโอ้โหนี่โบเนีย อี สาม โอ้ my god อะไรวะเนี่ยเออเอาเว้ย
灯されたのは
โบเนียอีสาม
ベロブログの未来でもある。
อะไรมันจะต้องใช้เยอะขนาดนั้นเลยหรือเปล่าโอ้โหนี่เลย ตัว talent นี่โอ้โห action advance forward เยอะเลยทีนี้ buff เยอะเลยทีนี้อ่ะแถมให้แล้วกันแถมให้อีกสิบโล <laughs> แถมด้วยมันขัดใจ อีกสิบพอแล้วอีกสิบพอแล้วนะ เผื่อออกไว เผื่อดวงสมพงษ์ โอ้ไม่วาวอ่ะ โอเคอ่ะพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวมันจะไปแต่เมื่อกี้ได้สีม่วงนะเมื่อกี้ได้สีม่วงสี่อันเอาผมให้อีกอันหนึ่งเพราะสีม่วงเยอะ เริ่มเริ่มเริ่มติดกาชาแล้วเริ่มเริ่มติดพนันแล้วโอ้ไม่มา เฮ้ยลิงก์อีหกพอดีเลยอ่ะพอพอแล้วพอแล้วพอแล้วอ่า เรามีการันตีครับทุกคนเรามีการันตีบอกยี่สิบนะฮะ ลึกทุกตู้จะร้องไห้เพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มเก็บออมต่อแล้วเราจะมาใช้ทิ้งใช้ขว้างไม่ได้แล้ว แต่แต่เราได้พี่ลิงก์เนี่ยถึง
一人の時間は安心できる。
ซีหก เลยนะโอ้โหสุดยอดปึ๊บ ปั๊บ
一人の時間は安心できる。
นี่นะฮะ
一人の時間は安心できる。
ซี หกนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ใช้อยู่ดีนะประเด็นนะ <laughs> สรุปผมประกอบการนะโบเนีย ซี สาม เออลิงก์ อี หก นะฮะ เงินเก็บทุ่มไปเยอะไปเยอะเลยอ่าผมอัพอันนี้หน่อยแล้วกันอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้เราเราถือว่าชอบลด def เพิ่ม หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอ้โหเพิ่มตั้ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยอดไปเลยขัดสีแล้วนะอันนี้นะได้อะไรมาเพิ่มอีกไหมเออไม่ได้ใช้อันนี้เฮ้ยเฮ้ยมีอันนี้ได้ใช้ของเฮอร์ต้าอันนี้ได้ใช้อยู่ผมใช้อยู่ อ่าขัดสีเรียบร้อยนะครับผมก็เป็นอันครบถ้วนผมประกอบการในคลิปนี้นะก็นี่แหละนะแนวทางการเปิดกาชาของเรานะเราเปิดแค่จำกัดจำเขี่ยเท่านั้น <laughs> คอนเทนต์ช่างมันเก็บตังค์ก่อนนะผมอุตส่าห์เนี่ยให้ดูให้ดูผมอุตส่าห์เก็บพลังงานไว้เนี่ยผมกะว่าถ้าได้มันเนี่ยผมจะผมจะฟาร์มให้เนี่ยผมเก็บไว้เกือบเต็มเลยเนี่ยโอ้โห แหมไปฟาร์มให้โบนี่แทนดีกว่าโอเคก็เป็นอันจบนะฮะคอนเทนต์วันนี้นะครับทุกคนก็ใครที่จะเปิดอเวนเจอรีนเนี่ยก็ขอให้ไม่หลุด rate นะขอให้ลาก่อยรับเคราะห์ไว้หมดแล้วนั่นเองนะแล้วก็สามารถใช้บริการเติมเพชรจาก Golden Term Game ได้เลยนะครับผมก็จะใช้ฟู่ฉวนกับหลัวชาต่อไปแล้วก็ไปปั้นไปลู่ขึ้นมานะนี่เลยนะไปลู่ผมมีไลท์โคนด้วยนะแต่ยังไม่ได้ปั้นนะ <laughs> เออเป็นไง ต้องแบบเขาเรียกอะไรอะหาเหตุผลมาปลอบใจตัวเองนะในการหลุด rate โอเคสำหรับนี้ลาก่อนก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย
ほとばしる過去の伝線。